เพราะขี้เกียจรอแล้วอยากลองเล่นมาก แมป6 โมงเย็น คลิปนี้อาจจะมี ไม่รู้ไว้ไว้ ไว้ ตัวอะไรนะ เข้ามาแล้วเล่นไง เล่นไงอะ เอา ของปลอมมาเอ้ย ของปลอมปะเนี่ย เล่นไงหนา แป๊บ โอเค อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย หลอนนะจ๊ะ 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 ว้าว ค้าง โอเค เข้า6 โมงเย็นเรียบร้อย ของแท้หรือของปลอม อุ้ย ก่อน โอเค กลัวติดลิขสิทธิ์ อันนี้ของแท้ รู้แล้วใครสร้าง โอเค จะเวียนหัวไหม โหลดนาน โอ้โอ้สายตาเอียงเหรอจ๊ะ จ้า แค่พอพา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  เมื่อไหร่จะให้เล่นจ๊ะเจ๊ ดูแล้วจ้า6 โมงเย็น6 โมงเย็น เจ๊ให้เล่นเถอะ เดี๋ยวแป๊บ อู้ อู้ ว้าว <laughs> สวัสดีป้า ไม่มี ไปเลย ไม่กลับจ้าจะเอาไว้แพท ปึ๊บ คลิปนี้มี jump scare นะจ๊ะ โอ๊ยอ้า วายวายวาย กลัวจัง แท็บเล็ต ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ไม่มีครูสมรศรี ศรีสมร โอเค ไปเลย อึ๊บ ที่ไม่เปิดเสียงกลัวติดลิขสิทธิ์ กลัว ว้าย อย่าวิ่ง ไหนลองดูห้อง ม./1 สิ ม.5/1 อึ๊บ เอา iPad ยังไงดีน้อ มีทางขึ้นไหม ห้องน้ำ ไปดมห้องน้ำมั้ง อ๋อ ไม่ได้สังเกต กลัวครูสมรศรี ศรีสมร ฮะ อยู่ไหนแล้ว ว้าย iPad หาย ลองดูข้างล่าง ว้าย อ้าว ใส่ชุดนักเรียนเฉย iPad เอ้า iPad ก็อยู่นู่น จับตามอง iPad อึ๊บ นี่ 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 ห้องนี้ป่ะเจ๊ ปิดประตูก่อน กลัวครูสมรศรี ศรีสมร ว้าย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ว้าย ครูสมรศรี ศรีสมร อย่ามา อย่ามานะ ดีๆ กันก็ได้นะ เดี๋ยวทำบุญไปให้ น่ากลัวจัง เอ้า เอ้า ขังกันแบบนี้ได้เหรอ ปิดแล้วกัน ว้าย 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 ทำไมยังไม่กลับบ้านจ๊ะนักเรียน ว้าย มันบ้าเหรอ เอาชุดเปลี่ยน เออ ทำไมยังไม่กลับบ้านกันนักเรียน ตะโกนเพื่อ โอเค ครูทะลุ ว้าย โพย กระดาษ อ๋อ ครูสมรศรี เอ้ย คุณครูสมรศรี ห้องยันที่มีสีแดงจะปลอดภัย นำเส้นผมกับตะปูไปเผา โอเค มีเส้นผมกับตะปูไหม เปิดได้ปะ ครูจะได้ไม่มา หลอน โอ้ ห้องเดียวกัน โอ๊ย อะไรอะ ทะลุมาด้วยเหรอ โอ๊ย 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 มีเศษผมตะปูไหม อันนี้ไปฟาดครูได้ไหม ว้าย ว้าย ติด อะไรอะ โอ้ย ล็อก ไม่มียันต์ก็เข้าไม่ได้ ทำไม จริงๆ มันจะเข้าได้ โอ้ย ตรงนี้มันไม่มีห้องมียันต์ ว้า กระโดดลงไปได้ปะเนี่ย เส้นผมตะปูมันอยู่แถวๆ ไหน ว้าย เข้าก่อน โอเคแล้ว อะไรอะ ห้องคอมพิวเตอร์ คุณสมรศรี ศรีสมร ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวแป๊บ โอเค เริ่มใหม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่ต้องทำให้กลัว เพราะว่า aungpao จะกลัว ว้าว ชึบ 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 ไป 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 ห้องน้ำ อุ้ย มืดจัง ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ไม่มีบอก อ๋อ ห้องน้ำหญิง ถ้าเกิดครั้งนี้มีอีก จะไปเล่นแบบอื่นที่มันน่ารัก โอ้ เออมา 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 ให้ปกคลิปก่อน แป๊บหนึ่งนะ เออ แล้วเดี๋ยวจะไปตัดต่อปกคลิป โอเค ไม่เล่นแล้ว โอเค เล่นแบบอื่น เล่นปลูกสวนยังดีกว่า <coughs> เพิ่งทำปกคลิปเสร็จ ครูสมรศรีจัมป์สแกร์ ว้าว มาแล้ว มาแล้ว หมีตุ๋นต้องการอะไร หมีตุ๋น บลูเบอร์รี่ที่เปิดน้ำผึ้ง 24 กก 0.24 กก ว้าว หมี หมีจ๋า หมี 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 หมีเอาบลูเบอร์รี่เปล่าไปแทนได้ปะ โอเค โอเคเลย โอเค โอ้ย ของสีเทาเยอะมาก ออกสีเทา รวยน่าดู เนี่ยดูสิ ปอมีเงินแค่ไม่กี่บาทเองเนี่ย เนี่ย เนี่ย มีเงินแค่ไม่กี่บาทเองอะ เนี่ย มีเงินแค่ไม่กี่บาทเอง ร้องไห้แล้วอะ ร้องไห้อะฮะ ร้องไห้แล้ว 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 aungpao มีเงินน้อยอะ ฟาร์มเงินไม่เก่ง คุณร้องไห้ทำไมอะ ไหนดูซิคุณมีเงินกี่บาท อุ้ย ให้โรเซ่ยักษ์ ให้ทุกอย่าง ว้าย เดี๋ยวไม่ทัน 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 ว้า โอเค โอเค แป๊บ แป๊บ ปั๊บ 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 อ้าว อึบ อึบ จะไปกดไลค์ให้เจ๊ เจ๊ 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 น่าสงสาร เจ๊ เจ๊ น่าร้องไห้ ดูสิ ว้าย เจ๊ เจ๊ เงินน้อยสุด น่ากลัวจังเลย ที่บอกว่ารวยมาก โอ้ โอ้ เจ๊ เลยมาบ้านดิฉัน เจ๊ เจ๊ เจ๊ทำแบบนี้ไปได้ยังไง สมัยก่อน aungpao ก็มีแต่ว่าลบไปแล้ว เหมือนเกะกะ อือ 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 อึบ เล่นแบบอื่นดีกว่า แบบน่า แบบหัวร้อน power มือตบ โอเค thank you บอกทางลัดให้ ลงไปทางนี้ ไปนี้ อันนี้ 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 ใช่หรือเปล่า มองหน้าอะไรอ่ะ โอเค โอ้ มองอะไร มองกำแพงทำไม โอเค นี่ นี่ ว้าว หล่อน 7745 ไม่ใช่ 54 ไม่ใช่ 43 ไม่ใช่ 55 47 ไม่ใช่ ดูจากตรงไหนอ่ะ รหัสไม่ถูกต้อง งั้นไม่เอาแล้ว ไปเอาตรงออบบี้ รีเซ็ตดีกว่า จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลา โอเค ใครรู้รหัสก็เอาเอง แล้วก็ลง YouTube นะ ใครลงไม่ได้ก็ไม่ต้องลง What? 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 ชึบ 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 โอ้โห โอ้ย เกือบตายแล้ว โอ้ย ผ่านไปแค่จุดเดียวเอง อึบ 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 ชึบ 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 หมูฮ่าฮ่าฮ่า ตับ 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 ของขวัญ โอเค thank you เกม โอเค กินน้ำก่อน แป๊บนึง อึ๊บ โอเค เริ่ม เพิ่งไปตบเพื่อนมาก็เลยได้ 100 คอนอ อึ๊บ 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 โอ๊ย แป๊บ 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 ฮะ ฮะ แป๊บ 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 ปั๊บ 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 จะได้ ปั๊บ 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 อย่าเข้า อย่าเข้า โอเค ไป ครั้งนี้จะผ่านไหม ถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ผ่านจะไปเล่น Tower แล้วนะ โอเคนะ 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 อู้ย เล่น Tower กันเถอะ โอเค คนเขาเดินบันไดกันทางนี้ใช่ไหม อึบ จึ๊บ ก็มาแล้ว ว้าย ไม่ทันบันได เฮ้ย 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 ว้าว อู้ โอเค เดี๋ยว อู้ เล่นอีก 10 นาทีพอ ทึบ อุ้ย อุ้ย โอเค โอเค รอ รอคอย รอ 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 โอ้ อึ๊บ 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 ก็ว่าอยู่มันติดอะไรนะ มันติดอะไรเมื่อกี้ อึ๊บ อึ๊บ ซื้อ ไม่เอา เปลือง คุณปู่ อย่าคิดจะทำแบบนั้น โอ้ย ตกใจ ว้าย โอ้ โอ้ เออ แปล โอ อี ปรู แปล ป้า บรู แอ แอ โอ ปี๊บ ปี๊บ ปูบ โอเค โอ้ ว้าย โอ้ เกือบไม่รอด ตรงนี้แหละ ว้าว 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 อย่าคิดจะทำแบบนั้น อุ๊ย ว้าย ตรงนี้ใครมันจะไปทำได้ อ๋อ โอเค แค่นั้นง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ อึ๊บ อึ๊บ มีไว้เพื่อ อึ๊บ อ๋อ เอาไว้โกง โอเค ได้ของรางวัลอีกแล้ว เฮ้ย ขอเล่นอีก 15 นาทีแล้วกัน <laughs> คลิปนี้สามารถไลฟ์สดได้เลย แต่ว่าไลฟ์สดเขาเป็นชั่วโมง โอ้ย อุตส่าห์ขึ้นมา อึ๊บ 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 เอ้ย เดี๋ยว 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 อีก 6 นาทีแล้ว เอ้ย 6 นาทีแล้วพอ อุ้ย ลิ้นพันกัน อึ๊บ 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 ว้าว โอ้ อุ้ย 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 ได้ไง มันเป็นไปได้ไง ว้าย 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 อึ๊บ มาตรงไหนอะ เอ้า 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 อึ๊บ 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 โอเค เล่นเบื่อแล้ว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย